ระทึกธรณีสูบบ้านพังทั้งหลังสาเหตุอาจเกิดจากโครงสร้างก่อสร้างอุโมงค์ลอดสายไฟฟ้าใต้ดินของการไฟฟ้านครหลวง
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด
โดยผู้สื่อข่าวได้รับแจ้งจากชาวบ้านในพื้นที่หมู่บ้าน900,000ตำบลบางเพรียงอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการว่าถนนทรุดตัวดึงบ้านพังทั้งหลังจึงเดินทางเข้าไปตรวจสอบพบเป็นบ้าน2ชั้นสีเขียวชั้นล่างทรุดตัวจมอยู่ที่พื้นดินหน้าบ้านถนนขาดเป็นบ่อลึกมีน้ำท่วมขังเจ้าหน้าที่ได้นำสแลนสีเขียวมากั้นทางไว้ไม่ให้สัญจรสอบถามนางสาวมนตการสิทธิมณีเจ้าของบ้านกล่าวว่าช่วงเวลาประมาณ 9:30 น.ขณะที่ตนกับแม่และน้องชายอยู่ในบ้านได้ยินเสียงดังเหมือนบ้านลั่นจึงรีบพากันออกมาจากบ้านสักครู่ถนนหน้าบ้านก็เริ่มทรุดตัวลงดึงบ้านจมลงดินไปประมาณ3 เมตรตัวบ้านหลังคาแตกร้าวทรัพย์สินเสียหายทั้งหมดโชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตสาเหตุคาดว่าน่าจะเกิดจากโครงการก่อสร้างอุโมงค์ลอดสายไฟฟ้าใต้ดินของการไฟฟ้านครหลวงที่มีการก่อสร้างมานานหลายปีเพื่อจะนำกระแสไฟฟ้าส่งไปป้อนให้กับโครงการรถไฟฟ้าที่ถนนสุขุมวิทโดยอุโมงค์ดังกล่าวอยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านมีขนาดกว้างลึกประมาณ 20-30 เมตรช่วงวันที่ผ่านมาฝนตกอาจจะเกิดดินด้านล่างสไลด์แล้วดึงดินใต้ถนนทรุดตัวลามดึงให้บ้านพังตามลงไปด้วยทั้งหลังเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ของการไฟฟ้าได้เข้ามาพูดคุยแจ้งว่าจะรับผิดชอบดูแลให้ส่วนรายละเอียดคงต้องมีการพูดคุยกันอีกครั้ง
เวลาประมาณ 9:30จะได้ยินเสียงลั่นเปียงๆเนี่ย แล้วพอดีมีแม่กับน้าชายอยู่ในบ้าน แล้วก็เอาแม่ออกมาได้ทัน พอออกมาได้ สักครู่หนึ่ง มันก็ยุบไปเลย ถนน มันเห็นเป็นไอ้นี่ก่อนแบบโค้งๆอ่ะ ถนนมันจะทรุดตัวลงก่อนไง
อืม อืม
ก็เลยเอาคนในบ้านออกมา พอสักพักก็ถล่มลงมาแบบเนี้ย
อืม อืมอืม
แบบที่เห็นเนี่ย แล้วไฟฟ้าเขาก็จะเข้ามา เยียวยาให้
อืมอืม ตรงเนี้ยเขามีการทำอะไรอยู่หรือเปล่าครับฝั่งตรงข้ามบ้านเราเนี่ย
ทำโรงไฟฟ้า
ลงไฟ
มีการขุดเจาะ ใต้พื้นดินน่ะ ที่ว่าเขาว่าจะร้อยสายไฟไปทางปากทาง900,000
อืม
แต่ทำมาหลายปีแล้ว
อืมทำมาหลายปีแล้ว
มีปัญหาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วอ่ะ ทั้งฝุ่น
อืม
ทั้งเสียง เราแจ้งไปหลายครั้งแล้วก็ไม่ได้รับการ ปรับปรุงขึ้นมาเลย
อืม
จนมาวันนี้แหละ
อืม
มันสะเทือนมันโคลงเคลงมานานแล้วอะ
อืม
แต่ไม่คิดว่ามันจะพังขนาดนี้
จะปลูกใหม่อะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะ
ค่อยว่ากัน
พอดีผมต้องขออนุญาตว่าพอดีทางลูกน้องอาจจะต้องขออนุญาตไปดูกับเรื่องเอาปัญหาตรงนี้ให้มันหยุดให้นิ่งก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม
พี่เล็กไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เพราะเดี๋ยวผมให้กองช่างเข้ามาช่วยด้วยตีคู่กันไปเลย
ครับครับ ครับครับ ได้ครับได้ครับ
ตีคู่กับทางบริษัทไปเลยนะ
ก็ขอความอนุเคราะห์จากทางนายกด้วยนะครับ
อ่า ครับผม
นะฮะ
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด